โอ้ยนะคะหนทางกำลังก่อสร้างนะคะ โอ้ยคนสวยต้องลากกระเป๋า ผ่านเส้นทางอันทุรักทุเลนะคะ โอ้ยดูกระเป๋าซะก่อนนะคะ เหมือนจะไปต่างประเทศนะคะ คือแท็กซี่เข้าไม่ได้นะคะ <laughs> คนสวย คนสวยต้องเข็นกระเป๋า
เนี่ยมาเลยซอยเนี่ยนะเขาอะ
มัน โอ้จริงๆแท็กซี่ก็เข้าได้นะคะ แท็กซี่
ก็เบิ่ง
เออมันเลย
ป้ายโรงแรมดู
ไปแล้วไง
นี่เบิ่งป้ายโรงแรมแล้วแกเห็นดิเนี่ย
นะคะ เออดูนะคะเพื่อก่อสร้างนะคะ
เดี๋ยว
คนสวยต้องเดินเข้าโรงแรมอเล็กซานเดอร์ โฮเทลนะจ๊ะ นี่นะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาถ่ายให้เด้คนสวยอียัง
เอาจับโอ้บ่มีมือ
เอาพี่ก็ ห้าวไง ไปไหนก็ต้องเก็บภาพนะคะ ดูคนสวยนะคะให้ดูปากทางดูปากทางก่อนโอ๊ยแท็กซี่คันนั้นเข้าได้แต่แท็กซี่
เออ เขาจำได้ไง โอ๊ยตายตัวเองอ่ะ
แท็กซี่คันนั้นเข้าได้แท็กซี่เราเข้าไม่ได้
คันนี้เขาได้ค่ะคันนี้เขาได้
ตายแล้วเราสวยจังเลยนะคะ
<laughs>
แท็กซี่เราเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้ย
โอ้โห
คนสวย ทุลักทุเลมากเลยนะคะ
แล้วไปอะไรกันคะ
แท็กซี่ไปอบรมค่ะ นะคะ19 ถึง 20เอ้ย19